คุณสามารถเปลี่ยนภาพตัวเองเป็นภาพการ์ตูนแอนิเมชันแบบนี้ หรือเปลี่ยนภาพใดๆก็แล้วแต่แบบนี้ แบบนี้ เป็นแบบนี้ ได้ง่ายๆด้วย AI ตัวนี้ AI ตัวนี้ชื่อว่า Domo AI นั่นเอง มันสามารถสร้างภาพให้เราได้แบบนี้แบบนี้มากมายมหาศาลเนี่ย มีลูกเล่นมากมายหลากหลายสไตล์ตัวนี้นะ ถ้าใครมีไอเดียสามารถเอาไปสร้างเงินได้ โดยการสร้างแบบการ์ตูนแอนิเมชันหรือเรื่องเล่าแอนิเมชันหรือใน TikTok ใน Instagram ใน YouTube ใน Facebook ในแพลตฟอร์มต่างๆ พวกนี้คุณสามารถเอา AI ตัวนี้ไปดัดแปลงใช้ได้เลยไปประกอบวิดีโอสร้างเนื้อหาอะไรก็ได้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นรายได้ ถ้าใครสนใจที่จะสร้างรายได้ก็ลองศึกษาเจ้า AI ตัวนี้ ตอนนี้มันมีเครดิตให้เราใช้ฟรีได้ เอาไปต่อยอดได้ ใครมีไอเดียที่จะต่อยอด AI ตัวนี้สามารถทำเงินให้เราได้นะ ถ้าคุณมีไอเดียสร้างสรรค์จริง ๆ สามารถที่จะเอามันไปใช้สร้างเงินในแพลตฟอร์มออนไลน์